สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายธรสิพาพี่น้องมาเข้าป่าอ้อย เออ มื้อนี้สิถ่ายกอเดียวให้เบิ่งเลยมื้อนี้ เรื่องใดยายธร เรื่องที่แบบว่าสงสัย เอาเทคนิควิธีการบอกเบิ่งว่าตุเจ้าซื้อพันธุ์อ้อยจังใดมันจังสิเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์เอาสิถ่ายให้เบิ่งกอนี้ กอนี้กอเดียวมีทั้งสีดำสีแหล่สีม่วง ก็เพราะว่ากอนี้มันอยู่ทั้งขอบ มันจะโดนแสงแดดสังเคราะห์มันก็เลยเป็นสีนี้ กะอ้อยสุพรรณห้าศูนย์แหละค่ะ ทั้งนี้ยายธรก็ตัดหย่อน ตัดหย่อนขายพันธุ์ไปเลยแหละ ก็เลยเป็นมะฮุ่งมะฮางจังซี่เด้อ นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องซื้ออ้อยถ้าจะไปปลูก นี่มีนี่ ถ้าเป็นแบบนี้ ถามว่าดีบ่ยายธรมันคือมีหน่อเหรอวะ ยายธรตอบเลยแหละว่าแบบนี้บ่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ผ่าน แบบนี้ก็ไม่ผ่าน แบบนี้ก็ไม่ผ่าน เป็นหยังมันคือออกหน่อจังซี่ล่ะยายธร มันมีหลายปัจจัยกับพี่น้องตอบบ่ได้ ลางลำก็มีหน่อ ลางลำก็บ่มีนี่ อย่างนี้ก็ไม่มี สิว่ามันขี้ฮ้ายมันบ่สีเขียว เพราะว่ามันอยู่ก่อนอกเด้อพี่น้อง คันสังเคราะห์แสงหลายอ้อย มันจะเป็นจังซี่เด้อ อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ก่อขอบผู้ฮ้ายดอกยามฝน คันพี่น้องซื้อไปจังซี่ ส่วนมากยายธรก็บ่ส่งดอกค่ะจังซี่ จะไม่ส่งนะ แบบนี้เพราะว่าส่งไปหยังล่ะ มันสิหักค่ากล่องค่าลังค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้อง คันเป็นสีน้ำตาล ตามันเป็นสีน้ำตาลเดี๋ยว ให้ลงต่ำๆ นี่ นี่ ถามว่าเกิดบ่จังซี่ก็ถือว่าเกิดอยู่เด้พี่น้อง เกิดอยู่แต่ว่ามันจะไม่ มันก็สิซ่าแน่จังซี่นะ เบียบอยู่ อยู่ต่ำๆจังซี่มันพี่น้องนี่ แม่นแน่นอนล่ะค่ะพี่น้อง มันสิตาแก่ตาแข็ง นี่ นี่ คือมีฮากอยู่ในทางเกิดบ่เกิดอยู่ ตานี่เกิดอยู่เด้อพี่น้องนี่ แต่ว่าเพราะว่าอ้อยตอนนี้มันบ่แม่นอ้อยแก่ไง มันเป็นอ้อยที่แบบว่า อายุเหมาะทำพันธุ์นั่นล่ะไป นี่ ตาที่ดีก็ให้เบิ่งสิพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ สีม่วงๆจังซี่ ยายธรให้มันเป็นสีน้ำตาลจังซี่พี่น้องนี่ แบบนี้รับประกันความงอกเลย ตาสดๆ ตาสีม่วงจังซี่ นี่ลางคนยายธร ลางคนอย่าติดว่ามันเป็นสีว่าต้องสีขาว ต้องสีเขียว ลำเขียวๆเด้อพี่น้อง อ้อยสุพรรณห้าศูนย์บ่แม่นเด้ มันอยู่ที่การสังเคราะห์แสง คันปลูกอยู่ป่าใหญ่ๆแน่นอนค่ะพี่น้อง จะเป็นลำเขียวๆ เป็นตาคั้นน้ำแซ่บนี่เห็นบ่ อ้อยซุมนี่มันจักเดือนหนึ่งนี่พี่น้อง กล้องนี่ก็เลยดีดีดอก เราบ่โฟกัสให้เด้เนี่ย อือพี่น้องนี่ละ นี่ละ ถ้าเป็นสีม่วงๆจังซี่ ก็คือรับประกันเลยค่ะพี่น้องว่ามันจะงอกแน่นอนนะ เห็นบ่นี่ นี่ บางคนเพิ่นก็แบบว่า นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง โอ้ย มันเป็นจังใดวะ อยากให้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ ขนบัวอันนี้คือขนบัวมันเด้อยายทอนเอิญขนบัวค่ะพี่น้องเป็นตะปุ่มตะป้ามจังสี่นะมันจะทางหากออกมานี่ถ้าตาแบบนี้แสดงว่าพร้อมเกิด ที่สำคัญเอาคนคนซื้อพันธุ์อ้อยไปหยัง ความเน้นก็คืออยากให้เกิดละไปซื้อพันธุ์อ้อยก็ต้องอยากให้เกิดแล้วเนาะพี่น้องซื้อว่าเกิดจักสิซื้อไปหยังละเสียเงินเสียคำซื้อๆนี่ เอาคันซูบใบมันเป็นสันนี่พี่น้อง นี่ เกิดค่ะถ้าว่าถ้าอ้อยก่อนนี่เอาไปปลูกเกิดบ่เกิดค่ะพี่น้องเกิดถ้าผู้ใดซื้อไปละตาเป็นสีน้ำตรงน้ำตาลแก่ๆเลยจังสีพี่น้องนี่ นี่คือจังตัวนี้เห็นบ่นี่เป็นสีน้ำตาลเลยจังสีถามว่าเกิดเนาะอัตราการเกิดก็จะลดลงได้พี่น้อง ย่างเกิดก็สิอยู่ที่แบบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์คันประมาณสองอาทิตย์เราบ่สอดบ่โพนอขึ้นมากก็คือตายแอดแลนแล้วค่ะพี่น้องบ่เกิดแล้วค่ะนี่ถึงเลือกไงค่ะว่าถึงบอกเลยค่ะว่าการเลือกท่อนพันธุ์เนี่ยผู้ใดซื้อไปก็อยากให้เกิดเบิดสิ นี่ยังสิเกิดสีม่วงม่วงสิเกิดค่ะพี่น้องนี่ เกิดแบบนี้เด้อ ถามเบิงเพิ่นมาถ้าซื้อพันธุ์อ้อยมาปลูกถามผู้ขายว่าอ้อยจักเดือนมีภาพให้เบิงบ่ลางคนเพิ่นก็หันอ่านคันเพิ่นทายให้เบิงกับเบิงตามันค่ะพี่น้องว่าเป็นสีใดให้เฮาจับจุดจำสีได้อยาท่อนมาบอกเคล็ดลับจักหน่อย แบบว่าตามประสบการณ์ที่เห็นมาหลายปีนะอ้อยคันน้ำคันซื้อไปนี่ก็อยากให้เกิด สำหรับผู้ใดที่ซื้อไปอยากไล่ธนาธรของเฮานี่พี่น้อง เจ้าพยายามเก็บ เก็บวิธีการขั้นตอนการเพาะการปลูกของตัวเจ้าไว้คันมันบ่เกิดยายท่อนก็รับเคมเด้อค่ะเด้อรับเคมเด้อบ่แม่นว่าขายไปขายถิ่มขายทุ่มบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องนี่ก็หลายคนที่แบบว่าเพิ่นส่งภาพมาอัตราการงอกแบบว่านู่นนี่นั่นหลายอย่างก็เบิ่งแล้วเออมันบ่สมศักดิ์ศรีของเงินที่เสียไปเด้อจังซี่ยายท่อนก็ ให้ออกค่าส่งนี่ท่อนก็ส่งท่อนพันไปให้จังซี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ เอ้ยขนามทุกพันน่ะจังซี่บ่คือ ถ้าถ้าอยู่บ้านเฮาถ้าบ่ได้ซื้อก็เอาไปปลูกได้เลยค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าคุณจะเอาไปคั้นอย่างนี้คุณหักออกแล้วเด้อนี่นะหักออกอย่าเอาไว้เพราะว่ามันสิ รสชาติมันจะบ่แซ่บแล้วมันมันมันเลี่ยงนอนนี่ให้หักออกเลยคำพูดใดที่อันนี้นะพี่น้องแบบนี้แบบนี้ยายท่อนก็บ่ส่งนั่นค่ะส่งไปก็บ่มีความหมายแล้ว แต่ว่าทางล่างนี่ก็ส่งได้เห็นบ่นี่สวดจุโดอยู่นี่พี่น้องเนาะเอาเทคนิคนี่แหละค่ะพี่น้อง เลือกพันธุ์อ้อยจังไดเอาไปละปลูกแท้เกิดแท้ ก็อยากให้เกิดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นไปบ่ได้อัตราการงอกก็อยู่ที่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ด้วยคันจังก่อนนี่เนาะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เบิ้งค่ะพี่น้องจ้าติดตามให้เจ๊ท่อนในเด้อดัก คนเฮ็ดเกษตรดีละไป <laughs> คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า